โอเคครับผม เนเจอร์ของทางร้านนะฮะ ตัวเป้งๆนะผม ไฟแรงๆนะครับผม แรงจนไหม้ครับผมนี่สดร้อน ย่างไม่ทัน ครับผมกุ้งเน้นๆครับผมเพิ่งย่างเสร็จเมื่อกี้นะฮะ มาครับผมนี่สายกุ้งนะครับผมเพิ่งย่างเสร็จเมื่อกี้เลยร้อนร้อนร้อนเลยมันนี่ นะครับผมดูว่ามันมันขนาดไหนร้อนมาก ร้อนมากร้อนมาก โอ้ แท้ ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง โอ้ ก่อนเดี๋ยวก่อนหัวมันมันนะครับผมนี่ กับซีฟู้ดเน้นๆจิ้มแม่เข้าไป จิ้มแม่เข้าไป ร้อนอยู่นะ อืม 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 อร่อยอร่อย ดูตัวกุ้งอ่ะ กุ้งเน้นๆนะฮะ กินราดซีฟู้ดนิดหน่อยนะครับผม อืม สุดยอด ซีฟู้ดเด็ดมากครับผม มาครับผมกุ้งแช่น้ำปลาเน้นๆนะครับมากับพร้อมกับซีฟู้ด นี่ ยั่วๆหน่อยยั่วๆหน่อยนะครับผม อืม มับเขาให้ มับเขาให้ อืม อืม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องเกิดอะไรนะ แม่งนั่งไม่ได้จริง
ชิ้นเน้นๆนะฮะ โอ้โห ซีฟู้ดนิดหน่อยนะฮะ ครับผม อืม อร่อยอร่อย เพิ่มอรรถรสหน่อยเพิ่มอรรถรสหน่อย อืม ยอด เอ่อ signature ของทางร้านนะปาท่องโก๋นะครับผมนี่กับนมนะครับผมไม่รู้มีอะไรน่าจะเป็นสังขยา อันนี้น่าจะเป็นชาอันนี้น่าจะเป็นแบบมันม่วงนะ ลองดูนะเดี๋ยวลอง เรามาชิม มันม่วงก่อน กินนมครับผมเยิ้มๆนิดนึงแค่ไงเยิ้มๆอืม มันนมจริงด้วย อันนี้ก็ออกเป็นชา เขาเรียกว่าชานมเหรอ บิดนิดนึงบิดนิดนึง อืม อืมอร่อย เหมือนชาจริงเลยอร่อย อันนี้แบบ ใบเตยเหรอใช่ไหม นมใบเตย อืม สุดยอดครับผมถ้าใครใครอยากมานะชื่อว่า นานามาครับผมนานะใช่ไหม นานะเพิ่งเปิดใหม่ครับผมอยู่ถนน บางว่าไอ้บางแว่นะครับผมแค่ไม่ไม่ตรงก็คือ ผมมาได้ครับผมฝากด้วย บอกวันนี้รีวิววันนี้